สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้บอกไปแล้วว่าพลังแห่งความเงียบเพราะว่าทุกคอนเทนต์ผม 99.99 ครับไม่มีอะไรที่ทำให้คุณต้องเงียบเสียงเลยมีแต่ต้องใช้ทักษะการคุยการถามคำถามที่เฉียบคมใช่ไหมหรือว่าการนำเสนอที่มันตอบโจทย์แล้วก็ดูน่าสนใจพวกนี้ครับ วันนี้มาตรงกันข้ามเลยผมใช้คำว่าพลังแห่งความเงียบนะครับที่ทรงพลังมากๆนะกลายเป็นว่าเงียบแล้วทรงพลังกว่าใช้ปาก แล้วใช้ตอนไหนถึงจะเฉียบคมที่สุด นะครับฟังแล้วก็น่าตื่นเต้นน่าสนใจใช่ไหมคือพลังของความเงียบเนี่ยอยากให้คุณดูหนังนะครับโดยเฉพาะพวกหนังหักเหลี่ยมเฉือนคมหนังแบบเจรจาต่อรองหรือว่าหนังโจรผู้ร้ายแล้วพระเอกเนี่ยมีการที่จะต้องขบคิดนะครับไม่ต้องพูดอะไรแต่ว่าใช้เรื่องภาษากายใช้เรื่องแววตาสีหน้าในการสื่อสารนะครับโคตรทรงพลังครับหรือว่าหนังรักก็ได้หนังรักใช่ไหมพระเอกนางเอกเวลามองกันตาละห้อยอ่ะบางทีมันทรงพลังกับคำพูดอีกนะหรือเวลาคนจะมีความสุขความทุกข์เศร้าใจเสียใจเนี่ยคนที่เงียบเนี่ยแล้วก็แววตาสีหน้าน้ำตาริ้นๆเนี่ยมันออกเนี่ยมันทำให้เราอ่ะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกเลยครับว่าคนคนนั้นเนี่ยคิดอะไรอยู่นะทีเนี้ยเราจะเอามาใช้ยังไงกับเรื่องการขายนะครับก็อยากให้เกริ่นตั้งแต่แบบหนังแนวแนวเจรจาต่อรองอย่างเงี้ยที่โจรกับพระเอกต่อรองกันแล้วโจรก็เก๋าอย่างเงี้ยหักเหลี่ยมเฉือนคมเนี่ยสังเกตว่าฉากอะไรแนวๆเนี้ยมันจะมีการใช้ความเงียบเสมอนะครับหรือว่าหนังเจ้าพ่อมาเฟียเนาะ Godfather นะ เราก็เลยแบบดูและบุคลิกของตัวพระเอกเนี่ยเวลานิ่งเงียบหรือว่าใช้ความคิดนะครับมันจะมีพลังอย่าง น่าประหลาดใจนะใช้คำนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอามาใช้กับการขายแล้วมันถูกสถานการณ์นะครับมันจะเพิ่มโอกาสในการปิดดีลได้นะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะมันไม่ใช่แค่หยุดพูดเฉยๆนะแต่ว่ามันจะต้องใช้จังหวะที่ถูกต้องด้วยนะครับเป็นกลยุทธ์ในการแบบสื่อสารนะซึ่งผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของการที่เราจะต้องเงียบเนี่ยมันก็คือเพื่อให้ลูกค้าได้คิดนะครับหรือให้เขาเนี่ยได้เป็นฝ่ายพูดมากกว่าเรานะหรือว่าเปิดเผยข้อมูลสำคัญออกมาเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะได้อะไรที่มันตอบโจทย์ได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้แบบทักษะหรือว่าพลังแห่งความเงียบตอนไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือคำถามใดๆเนี่ยที่มันเป็นเชิงสำรวจความคิดเห็นลูกค้านะครับหรือว่าสำรวจเรื่องของปัญหาก็ได้หรือถามเรื่องของความท้าทายต่างๆนะครับหรือความต้องการที่เขาต้องการจริงๆนะเช่นเราก็เปิดง่ายๆเนี่ยเช่นลูกค้านะตอนนี้เจอกับปัญหาอะไรบ้างในด้านธุรกิจอย่างเงี้ยคุณก็ทำสีหน้านิ่งเงียบเลยนะครับฟังตั้งใจฟังนะครับมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้เปิดโอกาสให้เขาได้คิดนะครับคิดมากๆคิดลึกๆโดยที่เราห้ามแทรกนะเขาจะได้ไตร่ตรองแล้วก็ใช้เวลาในการประมวลผลข้อมูลอย่างเงี้ยเรียบเรียงคำตอบจริงๆที่มันมาจากความรู้สึกประสบการณ์จริงนะครับไม่ได้ว่าแบบท่องจำมาอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นความคิดที่เป็นส่วนลึกที่สุดของ ความคิดของหัวใจลูกค้าก็ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ย สมมุติว่าลูกค้าเขาพูดมาแล้วก็เขาก็อาจจะพูดน้อยใช่ปะคุณยังเงียบอยู่เนี่ยมีพลังโคตรๆนะครับเพราะว่า เขาจะแปลกใจครับว่าทำไมคุณยังเงียบนะครับมันอาจจะกระตุ้นให้เขาเนี่ยพูดมากขึ้นนะครับความเงียบมันจะสร้างช่องว่างอะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าใครพูดก่อนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะให้ข้อมูลมากขึ้นซึ่งเราอยากให้ลูกค้าพูดมากขึ้นเราก็เลยจะรอให้ลูกค้าเนี่ยเขา แบบเป็นฝ่ายพูดเป็นคนแรกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถามอะไรที่เป็นปลายเปิดอ่ะเราก็ใช้ความนิ่งไว้นะครับนิ่งให้นานพอแล้วก็ให้ลูกค้าได้พูดนะครับให้ลูกค้าได้แบบพูดต่อเนื่องนะครับหรือว่า ต่อให้เขาหยุดพูดเนี่ยเราก็เงียบต่อแล้วก็ให้เขาได้พูดนะครับซึ่งข้อมูลที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยได้พูดต่อจากเนี้ยมันคือข้อมูลทองคำเลยก็ว่าได้นะถือว่าเป็นแบบสุดยอดทักษะการฟังเลยก็ว่าได้นะคือฟังเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการอย่าใช้ปากพูดนะครับหรือว่าเรื่องคำถามนะตัวอย่างเช่นแบบตอนนี้ปัญหาที่ท้าทายที่สุดเรื่องธุรกิจของคุณแล้วเผชิญอยู่เป็นยังไงครับอย่างเงี้ย เราเงียบเลยนะครับ หรือว่าลูกค้าคาดหวังอะไรกับสินค้าและบริการ solution ในส่วนนี้มากที่สุดอย่างเงี้ยแล้วเราก็เงียบนะครับรอลูกค้าเนี่ยพูดต่อนะครับ เงียบสนิทนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับสบตาเขานะครับอย่างเป็นมิตรนะครับรอคอยอดทนนะ ผมมีสูตรเขาเรียกว่าสูตร 5-10 วินาทีผมเคยฝึกเรื่องนี้นะ ก็ตอนจีบสาวเนี่ยแหละนะครับตอนฝึกจีบสาวใหม่ๆก็เวลาถามคำถามผู้หญิงเนี่ย เรานิ่งประมาณ 5-10 วิเนี่ยคือถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรต่อแล้วเขาค่อยพูดก็ได้นะครับแต่เรารอเขาเลย 5-10 วิเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะ <coughs> หรือว่าสังเกตภาษากายเขาก็ได้ เราก็จะเห็นครับว่าเขากำลังครุ่นคิดนะหรือว่ามีความกดดันหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะมองไปรอบๆหรือแม้ว่าเป็นสัญญาณแห่งการปกปิดอะเช่นแบบยักไหล่จะจมูกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหรือกระพริบตาแบบอาจจะมองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่บอกเป็นภาษากายว่าอาจจะปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่นะครับอันเนี้ยเวลาเรา ใช้เรื่องของตอนถามคำถามแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตอน present สินค้าก็ได้นะครับสมมุติเรา present สินค้า solution คุณสมบัติใดๆนะแล้วก็สาธิตอะไรไปแล้วเนี่ย เราก็นิ่งเงียบซะหน่อยนะครับเพื่ออะไรครับให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้ซึมซับนะซึมซับจินตนาการประมวลผลว่าสิ่งที่เรา present เนี่ยถ้าเกิดเขาได้ใช้เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงนะครับหรือว่าการที่เราเงียบเนี่ยหลังจากสาธิตเสร็จแบบนี้ครับหรือ present เสร็จเรากระตุ้นไงครับเพื่อให้ลูกค้าได้เป็นฝ่ายแสดงความคิดเห็นนะครับหรือแสดงความสนใจก็ได้นะแล้วถ้าเราพูดแบบค่อยๆเบาๆด้วยนะมันจะทำให้ลูกค้ากลายเป็นว่าอยากฟัง พูดช้าๆนะครับพูดเบาๆมันจะทำให้คำพูดที่เราบ้วนออกมาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่สำคัญเนี่ยมันเป็นทักษะที่ดีนะพวกนี้เป็น soft skill ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็มันแสดงให้เห็นว่าเรามั่นใจนะครับแล้วเราไม่ต้องรีบเร่งการเร่ง present เร่งนำเสนอลนๆลกๆอ่ะมันเหมือนถึงความไม่มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ ใช้ได้นะครับตอน present ก็ได้หรือว่าจะเป็นตอนช่วงจะเซ็นสัญญาก็ได้ครับช่วงที่จะต่อรองราคาเสร็จแล้วอะการนำเสนอพวกผลประโยชน์นะครับหรือว่าส่วนลดอย่างเงี้ยเวลาเสนอไปแล้วอ่ะเงียบนะครับนิ่งรอว่าใครพูดก่อน อย่างส่วนลดอย่างเงี้ย คุณยังไม่ต้องลดก็ได้คุณก็บอกว่าเนี่ยคือข้อเสนอที่เรา offer ให้จากความต้องการคุณลูกค้าครับ หลังจาก present เสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นิ่งเงียบก่อนแล้วก็อดทนครับดูว่าใครจะพูดก่อนอย่างเช่นลูกค้าก็อาจจะพูดก่อนก็ได้ว่าถ้าทำส่วนลดจะได้ไหมเนี่ยถ้าลดราคาแล้วซื้อเลยนะเห็นไหมก็แสดงว่าถ้าลดให้เนี่ยซื้อแน่ๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าเขาอาจจะดูพวกข้อเสนอข้อกำหนดอะไรของเราเนี่ยให้เขาได้แบบใช้ความคิดนะแล้วเขาจะคายสิ่งที่เขาแบบอยากได้จริงๆมาเช่นเขาอาจจะเป็นฝ่ายพูดว่าช่วยเพิ่มแบบเรื่องของงาน service ให้มากขึ้นได้ไหมอาจจะเพิ่มปีเพิ่มวันอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเจอความต้องการสุดท้ายที่เขาซ่อนอยู่ด้วยนะเพราะเรานิ่งพอนะครับอันนี้เป็นการสร้างแรงกดดันเนี่ยนะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ประมวลผลแล้วก็คิดเรื่องข้อเสนอใช่ไหมฮะตัดสินใจซื้อแล้วก็เหมือนเป็นการบีบแบบอ้อมๆนะให้ลูกค้าแบบ เร่งที่จะคายคำตอบออกมาครับถือว่าทรงพลังมากๆนะแล้วก็เราใช้ในจังหวะเนี้ยมันก็น่าจะปิดการขายได้นะครับเพราะว่า เราได้ตอบโจทย์สิ่งที่อยู่ในใจเขาไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราใช้ให้ทรงพลังเนี่ยเราก็ควรจะมีความอดทนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติครับอยากให้ฝึกบ่อยๆฝึกยังไงก็ฝึกกับคนรอบตัวนี่แหละลองฝึกกับเพื่อนฝึกกับแฟนฝึกกับพ่อแม่เวลาคุยอะไรอ่ะลองนิ่งเงียบนะครับแล้วก็ปล่อยให้คนที่พูดเนี่ยเขาพูดเพิ่มเนี่ยเขาจะพูดสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจออกมานะครับตั้งใจฟังดีๆนะอันนี้ก็เป็นทักษะง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ soft skill เนาะลองเปลี่ยนมาใช้พลังแห่งความเงียบบ้างคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้ยากอะไรครับก็สั้นๆนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเทคนิคพิสดารอะไรเพียงแต่อยากจะเน้นย้ำความสำคัญครับว่าการนิ่งเงียบเนี่ยกลายเป็นพลังที่ powerful มากครับในการแบบถึงขั้นปิดการขายที่ดีได้เลยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับพบกับคอนเทนต์สดใหม่เกี่ยวกับการขายได้ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ